มาดูความพร้อมของ4พรรคการเมืองที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งแล้วก็มีความเคลื่อนไหวกันเยอะหน่อยในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแดงส้มฟ้าเขียวรวมไปถึงพรรคอื่นๆแต่ว่าเอาหลักๆยอดๆกันตรงนี้ก่อนนะครับว่าณจนถึงตอนนี้เวลานี้เหลือ 2-3 เดือนแล้วเนี่ยนิ่งหรือยังหรือมีอะไรที่จะเป็นการสปินหรือจะเป็นการขยับในช่วงโค้งสุดท้าย นิดาโพลก็มีการสำรวจในไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ล่าสุดเนี่ยนะครับประชาชนจำนวนมากคนไทยก็คล้ายๆกันในแบบที่เคยเห็นครับ ยังไม่เห็นตัวยังไม่เห็นของยังไม่ตัดสินใจมีกันอยู่เยอะขณะเดียวกันครับส้มเรตติ้งก็หายไปส่วนหนึ่งแน่นอนนะครับเรื่องของ เรื่องของรักชาติเนี่ยท่าทีของส้มเองเนี่ยอาจจะฝืนกับความรู้สึกของคนในช่วงนี้ที่ไปในทิศทางของการแสดงออกถึงความรักชาติสนับสนุนทหารกันเยอะหน่อยขณะที่ประชาธิปัตย์ก็ขยับขึ้นมา แดงก็มีหล่นลงไปนิดแต่ว่าน้ำเงินเนี่ยก็ขยับขึ้นมาอยู่เยอะจนมาถึงจุดที่เหมือนกับว่าจะไปต่อแต่ว่าก็ไปต่อไม่ได้ ในแง่ของเรตติ้งพรรคเรตติ้งตัวคนในภาพใหญ่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับอาจจะสะท้อนในเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์ได้ดีแต่ว่าในแง่ของเขตเนี่ยต้องยอมรับครับว่าภูมิใจไทยค่อนข้างที่จะมาแน่นเช่นเดียวกับส้มขี่กันอยู่นะครับว่าใครจะได้เป็นพรรคที่หนึ่งถ้าภูมิใจไทยได้คะแนนมากสุดศักดิ์และสิทธิ์ในการที่จะไปจับมือกับทางเพื่อไทยก็จะง่ายกว่านี่คือสิ่งที่น่าจะอยู่ในใจของภูมิใจไทยมานั่งไล่เรียงกันนะครับว่าในแต่ละพรรคณตอนนี้เวลานี้เนี่ยมีประเด็นไหนมีหัวข้อไหนที่มองกันแล้วว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจแน่นอนนะครับภูมิใจไทย เป็นรัฐบาลรักษาการครับ ตอนนี้มีอีก2เรื่องอยู่ในระหว่างการถามกกต.ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงแบบไหนทั้งเรื่องครม.สัญจรทั้งเรื่องของคนละครึ่ง plus แต่ก็ดูเหมือนว่าครม.สัญจรผมว่าน่าจะพอไปได้นะครับคนละครึ่ง plus อันนี้อาจจะมินเมหน่อยขณะเดียวกันครับการเป็นครม.รักษาการเนี่ยก่อนที่ว่าจะเป็นวันยุบสภาเนี่ย มีการโยกย้าย แม้กระทั่งในระดับในอำเภอระดับที่จะเป็นนักบริหารสูงเพื่อเตรียมที่จะขึ้น ผู้ว่าในกรณีที่มีตำแหน่งที่ว่างก่อนหน้านี้ น้ำเงินก็จัดกันไปเต็มที่แล้วนะครับเหมือนกับที่เราเห็นในหาดใหญ่สงขลาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบางคนเพิ่งย้ายไปบางคนเพิ่งย้ายกลับในช่วงเวลานั้นนี่คือความได้เปรียบของรัฐบาลรักษาการในช่วงที่ผ่านมามีการลงพื้นที่กลางวันใส่ชุดราชการตอนบ่ายๆก็อาจจะเปลี่ยนชุดไปหาเสียงหรือไปพูดในทำนองเพื่อให้ได้เสียงก็มีอยู่แล้วบางครั้งบางทีก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าทำได้หรือไม่อย่างไรแต่ก็เป็นลวดเส้นเล็กๆที่มีการไต่ ร่วมรัฐบาลต่อเนื่องนะครับ นี่คือประเด็นที่น่าสนใจบางครั้งบางทีเนี่ยการต่อเนื่องทำผลงานที่ผ่านมานานเนี่ยหลายเรื่องก็สามารถที่จะเคลมเป็นผลงานได้แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาทำร่วมกับทางเพื่อไทยเนี่ยบางเรื่องอาจจะพูดได้ไม่ชัดแต่ที่แน่ๆครับคนละครึ่ง plus นี่เป็นสิ่งที่ยังโฆษณามาจนถึงณตอนนี้เพราะดูเหมือนกับว่าตัวอื่นยังคงยิงไม่ค่อยออกครับ กระสุนดินดำพร้อมอันนี้เราอาจจะพูดแบบตรงไปตรงมาไม่ได้แต่อธิบายในแบบทางข้างเนี่ยคงจะพอเห็นเราเคยได้ยินคำว่ากระแสกับกระสุน ในการเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาเนี่ยภูมิใจไทยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะ3คนประมาณนี้มั่งหรือเท่าไหร่เนี่ยไม่แน่ใจนั่นคือกระแสรอบนี้คุณอนุทินกระแสน่าจะดีขึ้นกับเรื่องของชาตินิยมแต่ที่แน่ๆครับในเขต ภูมิใจไทยเองเนี่ยรอบที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้ยิง เขาไม่ได้ระดมทรัพยากรทุกที่เหมือนกับแดงที่มีการกระจายแต่เขาเลือกจุดที่เขาคิดว่าเขามีโอกาสที่จะได้พอมาถึงรอบนี้ครับมีบ้านใหญ่หลายๆบ้านเนี่ยเข้ามารวมด้วย บางจุดทรัพยากรส่วนกลางก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ บางจุดคุยกันได้เคลียร์กันจบจากของเดิม ซีกกลุ่มบ้านใหญ่ซีกกลุ่มอนุรักษ์หรือซีกกลุ่มที่เป็นการเมืองในแบบเดิมเนี่ยอาจจะตัดคะแนนกันไปมาบางจุดก็เลยแพ้ส้มนี่ถึงเวลาครับบ้านใหญ่หลายบ้านก็มา บ้านศิลปะอาชาก็มาแล้ว แมว ไม่สนใจว่าจะเป็นสีอะไรขอให้จับหนูให้ได้ ถอดเสื้อสีชมพูเมื่อวานใส่เสื้อสีขาวมาเปลี่ยนใส่เสื้อกั๊กสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้วกลุ่มบ้านต่อครับ คุณเฉลิมชัยอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ขนมาอีก12เสียง เมื่อสักครู่คุยกับบก.รายการอยู่ว่าเอ๊ะ พรรคของคุณสุวัจน์ลิปตะพัลลภนี่อยู่ตรงไหนเนี่ยไม่แน่ใจ 3-4 คนจะขยับกันยังไงแบบนี้แบบไหนนี่ทดกันอยู่ในใจกันก่อน สุชาติชมกลิ่นกับบ้านใหญ่นะครับพลังชนกับบ้านใหม่เนี่ยเขาเคลียร์กันอยู่ดูเหมือนว่าน่าจะเคลียร์กันได้แล้วไม่น่าที่จะตัดกำลังอะไรกันได้ดูแล้วครับภูมิใจไทยแนวโน้มภาษีก็ D1 D2 น่าจะอยู่ในระดับนี้ทีนี้มาในส่วนของพรรคประชาชนครับ พรรคประชาชนเนี่ย แน่นอนนะครับในช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้เรตติ้งอาจจะดูเหมือนกับว่าพอเกาะกระแสเรื่องของชาตินิยมไม่ได้ แล้วตัวหัวหน้าเท้งเนี่ย ต้องยอมรับครับว่าคนที่เชียร์ก็ยังเชียร์อยู่ แต่ว่ากลุ่มที่ไม่ใช่ Gen Z กลุ่มที่ไม่ใช่ Gen Y เนี่ยกลุ่มที่ยังคงลังเลอยู่เนี่ยอาจจะกระเถิบหรืออาจจะถอยมาให้ทางอาจารย์อภิสิทธิ์ไหมหรืออาจจะไปอยู่ที่ทางแดงไหมตรงนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเพราะว่าตอนที่ออกไปบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอให้นายกรัฐมนตรียุบสภานายกก็เลยเข้าช่องนี้เลยคุณเท้งหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้เป็นข้ออ่อนด้อยนะครับถูกยุบมาแล้ว2 ครั้งครับ ตอนคุณธนาธรนี่แรงจัด ตอนคุณพิธาเนี่ยแรงต่อและแน่นอนนะครับความเป็นพิธา fever เนี่ยทำให้กระแสเนี่ยมันสามารถที่จะยิ่งยุบและยิ่งโตทีนี้เนี่ย เขียนประวัติศาสตร์ว่ายิ่งยุบยิ่งโตพอมาถึงยุคที่3ผู้นำคนที่3ผู้นำคนที่4นะตอนนี้คุณเท้งเนี่ยคำถามที่น่าสนใจคือบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า ยุบแล้วจะมาได้อีกไหมเลือกไปแล้ว2ทียังขับเคลื่อนไม่ได้ ครั้งหนึ่งก็ไปโดน MOU แล้วก็ไม่ได้ครั้งหนึ่งไป MOA แล้วก็ไม่ได้พรรษาทางการเมืองภาษีทางการเมืองอันนี้ต้องวัดใจครับว่าคนรุ่นใหม่จะยังคงเทคะแนนให้อยู่หรือไม่ส่วนรุ่นกลางๆ Gen Y กระเถิบขึ้นไปที่อาจจะมีปัจจัยมาบ้างนั้นจะถอยกลับหรือจะไปไหนอย่างไรแน่นอนนะครับในเมืองใหญ่จังหวัดใหญ่ๆยกจังหวัดมาหลายที่แล้วนะครับ กรุงเทพเมืองนนท์ภูเก็ตพวกนี้เป็นจังหวัดใหญ่ๆกันหมดถามว่าณรอบนี้เวลานี้จะเป็นยังไงแบบไหนกรุงเทพไม่แน่ กรุงเทพมีประชาธิปัตย์ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็น แชมป์กทมณช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่อาจจะดูสดกว่า เพื่อไทยก็สดนะครับคลองสนามกทมก็มาเต็มที่แล้วเนี่ยแต่คราวนี้ก็ไม่แน่ใจครับว่าหลังจากที่มาลุมมาตุ้มกันอยู่นานเนี่ยแล้วคุณอภิสิทธิ์กลับมายังไม่ได้ขยับอะไรเนี่ยแต่เรตติ้งมีเนี่ยจะไปยังไงแบบไหนทีนี้ครับงานในสภา งานตรวจสอบต้องบอกได้เลยครับว่าเล่นเต็มที่ ยอดเยี่ยมแล้วก็เปิดประเด็นเปิดแผลอะไรได้เยอะแต่บางเรื่องเปิดมาเสร็จรับประชาธิปัตย์เขาจับมือ เขาจับปิดเกมที่สีเทาว่ายุทธการเปิดฟ้าใหม่ไล่สีเทาทั้งฝั่งนี้คือมีเทาไม่มีเรามีเราไม่มีเทาต้องดูกันครับว่าพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยใครจะเขียนเหตุผลให้ประชาชนได้เลือกมากกว่ากันทั้งฝั่งนี้เนี่ยถ้าจะโดนตราหน้าก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกับรักชาติไปในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวเลือกไปแล้วอาจจะไม่ได้อีกหรือไม่ต้องดูกระแสคนรุ่นใหม่ครับพรรคต่อมาครับ กล้าทำหรือเพื่อไทยกันก่อนเพื่อไทยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ เปลี่ยนผ่านแต่ นี่ครับสโลแกนของท่านนายก อุ๊งอิ๊งยังคงอยู่กับพี่หนิมครับท่านหัวหน้าพรรควันนี้มีการพูดถึงจริงๆคุณจุลพันธ์เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาต้องใช้คำว่า D1 ประเภทหนึ่งนะครับตอนที่จะแจกเงินหมื่นเนี่ย ทางพรรคเพื่อไทยสัมภาษณ์คนนู้นทีให้สัมภาษณ์คนนี้ทีไปกันคนละทางจะมีไม่มีมีไม่มีแต่ว่าคุณจุลพันธ์เนี่ยรับจบถือได้ว่ารับได้ดีแม้ว่าจะเจ็บอยู่พอสมควรแต่ก็รับจบได้ กุมบังเหียนนะช่วงนี้เวลานี้แต่แน่นอนครับ ความเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์กับคนที่บัญชาการอยู่ข้างหลังแต่ภาพออกมาเปลี่ยนผ่านได้ดีทีนี้ครับ บ้านใหญ่ย้ายออกณตอนนี้อาจจะเหลือคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุริยะที่ถือได้ว่าเป็นบ้านใหญ่ แล้วอาจจะเรียกได้ว่า คุณสุริยะคุณสมศักดิ์มีบางคนมีอาจารย์บางท่านบอกว่าเป็นเหมือนกับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารู้ว่าฝนฟ้าจะไปทางไหนแต่รอบนี้ เหมือนกับไม่ได้ย้ายออกไปภูมิใจไทยตอนแรกเขาบอกว่าต้องย้ายต้องย้ายต้องย้ายแต่ ก็ใส่ชื่อ คุณสุริยะไปอยู่แคนดิเดตด้วยทีนี้มีการคุยกันอยู่อย่างนี้ครับคุณจุลพันธ์เป็นแคนดิเดต คุณสุริยะเป็นแคนดิเดต คุณยศนันท์ศาสตราจารย์ยศนันท์เป็นแคนดิเดต3คนนี้คำถามที่น่าสนใจคือก่อนหน้านี้ เหมือนกับจะมี CEO บริษัทโทรศัพท์มือถือเข้ามาลงก่อนหน้านู้นเลยอาจจะเป็นคุณจตุรนต์ฉายแสงแสดงว่า ภาพแดงอุดมการณ์ก็อาจจะต้องฝากไว้ที่ทางคุณยศนันท์ไหม แดงหรือความเป็นเพื่อไทยความเป็นชินวัตรเนี่ยอยู่ที่คุณยศนันท์อยู่ที่คุณหนิมแล้วในส่วนของบ้านใหญ่เพื่อไทยเนี่ย คุณสุริยะจะเป็นตัวดึงในกรณีที่ต้องมีการจับมือกับน้ำเงินไหมอันนี้น่าสนใจ นี่คือ คนที่คุมบังเหียนอยู่ผมว่าเกมนี้น่าสนใจเพราะว่าได้คุณยศนันท์มาเปิดตัวในวันนี้ถือได้ว่ามี character ที่ดีและน่าจะเป็นการเปลี่ยนภาพของเพื่อไทยคือในแง่ของประวัติความเป็นมาของเขาและเคยลงสนามเลือกตั้งเคยเป็นสสมาแล้วที่เชียงใหม่เนี่ยถือได้ว่าน่าสนใจนะครับและ character แบบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับ character ของคนที่เป็นชินวัตรโดยตรงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเดินมาแล้วเนี่ยภาพมันเหมือนกับ เป็นคุณลูกสาวอ่ะยังไงก็สลัดความเป็นลูกสาวคุณทักษิณไม่พ้นแต่คราวนี้ครับพิสูจน์ตัวเองที่เป็น ศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นผู้รู้จริงนี่คือบทบาทที่น่าสนใจ แต่ก็ยังจะมีแผลใหญ่ๆครับ ลงสนามเลือกตั้งแน่นอนนักวิชาการเขาบอกยังไงก็ต้องเจอแผล เรื่อง uncle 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 ตามทรงเขาบอกว่าพรรคนี้จะเป็นพรรคที่3นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือไม่ว่าจะเป็นประชาชนเนี่ยพรรคนี้ เหมือนสวยเลือกได้นะครับว่าจะเลือกพรรคไหนระหว่างประชาชนกับทางภูมิใจไทยพรรคต่อมาครับ พรรคประชาธิปัตย์ เป็นพรรคที่มีรากฐานยาวนานนะครับ79 ปี 79 ปีประชาธิปัตย์ อาจารย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กลับมาครับ ใครจะไปเชื่อครับเขาคืนพรรคในช่วงสุดท้ายไม่กี่เดือนที่จะเข้ามาฟื้นฟูแต่ก็ถือได้ว่าเป็นสูตรที่น่าสนใจครับว่า อาจารย์มาร์คคุณอภิสิทธิ์จะสามารถมานำทัพได้หรือไม่อย่างไร ยังไม่เห็นมีการเปิดตัว ก็แคนดิเดตเบอร์หนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นคุณอภิสิทธิ์นะครับแต่ว่าอีกสองท่านเนี่ยจะเป็นใครมายังไงแต่ว่าคุณอภิสิทธิ์บอกว่าเต็มที่แน่นอนฐานการเมืองเป็นชนชั้นกลางครับ ชนชั้นกลางในกรุงเทพมหานคร แบบที่ happy กับสไตล์คุณกรณ์จาติกะวานิช สไตล์คุณอภิรักษ์โกษะโยธินสไตล์คุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์สไตล์หม่อมจตุมงคลโสนกุลสไตล์แบบเนี้ยประชาธิปัตย์ที่ไม่ได้หนุ่มมากไม่ได้แก่มากแต่มีพลังเนี่ยเหมือนกับว่ากลุ่มนี้ จะเข้ามามีส่วนสำคัญในการขยับรอบนี้อีกทีหนึ่งไหมนอกเหนือจากในซีกของกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยทางใต้ ก็ยังคงมีหวังอยู่โดยเฉพาะเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์ก็ต้องจับตาดูครับเพราะ เสียงทางใต้ เสียงที่เป็นกลุ่มอนุรักษ์พอไม่มีลุงตู่แล้วเนี่ย พรรคที่ออกแนวรักชาติชาตินิยมเนี่ยขึ้นมาเยอะเลย อย่างโบเอรังสีเนี่ยก็ขึ้นมาแหมมีเรตติ้งขึ้นมาเยอะต้องดูครับว่าพอไม่มีลุงตู่แล้วเสียงพวกนี้จากของเดิมพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติจะไปแปะอยู่ที่ไหนจะแบ่งกันยังไงแบบไหนทีนี้ครับ ประชาธิปัตย์เองเนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์อันดี กับกลุ่มชนชั้นนำนะครับแล้วก็นักวิชาการหลายๆส่วนเนี่ยเขาก็ support เขาก็สนับสนุนกันอยู่ นี่คือ4พรรคที่เรามา ไล่เรียงกันนะครับ โอ้ กล้าทำไม่ได้หยิบมาวาง กล้าทำ ในแง่อุดมการณ์ในแง่ของภาพใหญ่เราอาจจะไม่ได้เห็นชัด แต่เชื่อกันเหลือเกินว่ากระสุนดินดำนั้นดีจริงๆ